มีที่นอนนะคะห้องนอน ห้องนอนของ รถไฟโบราณ รถไฟเมื่อก่อน เป็นห้องแบบนี้นะคะ ห้องนอนมีโต๊ะ เตียงชั้นบนชั้นล่างมีสองเตียง กันหนึ่งเตียง ประตู มีหนึ่งเตียง ห้องนอน มีห้องส้วม ห้องส้วมห้องอาบน้ำ โถชักโครกอ่างล้างหน้า บนรถไฟ อันนี้เป็นห้องรับแขก ห้องทำงาน ท่านสตาลิน นี่ เป็น ห้องรับแขกโซฟา ค่ะมีกระจก ก็ถือว่า perfect มากนะคะ บนรถไฟ รถไฟจริงๆนะคะ ข้างบนมีสามเจ็ดสามแปดเจ็ดแปดนะคะ รถไฟ